สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันที่ สิบ สิงหา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่หัวหินนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเก่าพอดียังไม่ได้ลงให้ดูนะฮะ เราจะเดินทางจาก ขึ้นทางด่วนตรงเสาวรีนะฮะ มุ่ง สู่ทาง ต่างระดับดินแดง เลี้ยวขวา บนถนน ต่างระดับ ข้ามบึงมักกะสัน แล้วก็ชิดซ้าย วนซ้าย มุ่งสู่ถนน ทางด่วนพิเศษ เฉลิมมหานคร จะขอกล่าวถึงทางด่วนพิเศษเฉลิมมหานคร หรือระบบทางด่วนขั้นที่หนึ่ง เป็นทางพิเศษสายแรกของประเทศไทย ก่อสร้างและเปิดให้ใช้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยการทางแห่งประเทศไทยนะครับ ทางด่วนเฉลิมมหานคร มีจำนวน สาม เส้นทาง มีจุดเริ่มต้นทาง ทิศเหนือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก เชื่อมต่อกันที่ ถนน แยกต่างระดับท่าเรือ ระยะทางรวม ยี่สิบเจ็ด จุดหนึ่ง กิโลเมตร ประกอบไปด้วย สายดินแดงท่าเรือ สายบางนาท่าเรือ และสายดาวคะนองท่าเรือนะครับ ทางด่วนพิเศษขั้นที่หนึ่ง สาย ดินแดงท่าเรือเปิดให้บริการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ระยะทาง แปดจุดเก้า กิโล แนวทางเริ่มจากปลายทางถนนวิภาวดีรังสิต มุ่งไปทางใต้ผ่านแยกต่างระดับมักกะสัน ผ่านถนนสุขุมวิท ช่วงนี้เป็น ช่วงนี้เป็นช่วงยกระดับข้ามถนนสุขุมวิท และก็ จะเป็นทางราบตั้งแต่ถนนสุขุมวิทถึงถนนพระรามสี่ และจะเป็นทางยกระดับอีกครั้งหนึ่งในช่วงถนนพระรามสี่ ถึงทางแยกต่างระดับท่าเรือเชื่อมต่อ ทางพิเศษสายดาวคะนองท่าเรือ ทางพิเศษสายนี้ประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยสายดินแดงท่าเรือ ความยาว แปดจุดเก้า กิโลเมตร สายท่าเรือบางนา ความยาว เจ็ดจุดเก้า กิโลเมตร และสายท่าเรือดาวคะนอง ความยาว สิบจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ส่วนทางพิเศษสายท่าเรือดาวคะนองนั้น เปิดให้ใช้บริการตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ระยะทาง สิบจุดสาม กิโลเมตร แนวทาง จะเริ่มจาก ทางแยกต่างระดับท่าเรือ มีถนน รัชดาภิเษกกับถนนพระรามสาม คู่ขนาน ไปกับทางด่วน ผ่านทางแยกต่างระดับบางโคล่ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพระรามเก้า ช่วงนี้เป็นทางยกระดับ เป็นหกช่องจราจร สามทิศทางไปกลับ แล้วลดช่องจราจรเหลือสี่ช่อง สองทิศทางไปกลับ ตั้งแต่ตีนสะพานพระรามเก้า ไปสิ้นสุดที่ถนนพระรามสอง ทางด่วนพิเศษสายท่าเรือดาวคะนองนี้ มีด่านเก็บค่าผ่านด่านจำนวนทั้งหมด ห้า ด่าน คือด่านสาธุประดิษฐ์หนึ่ง สาธุประดิษฐ์สอง ด่านพระรามสาม ด่านสุขสวัสดิ์ และด่านดาวคะนองด่านสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแยกตัววายของแยกท่าเรือนะครับ มุ่งตรงไปทางสาธุประดิษฐ์ และตรงไปทางแยกบางโคล่เพื่อจะข้ามถนนพระรามเก้านะครับ ส่วนถนนด้านขวามือคือถนนยกระดับ เริ่มจากหน้าศูนย์ประชุมสิริกิติ์วิ่งข้ามมาและไปลงก่อนถึงถนนสาธุประดิษฐ์นะครับ ถ้าเลยทางแยกลงสาธุประดิษฐ์ก็จะเข้าไปถึงทางแยกบางโคล่
ใช่ใช่กรวยนี่แล้ว
ที่จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
เอาเรามาถึงสะพานแล้วนะครับ
โดยใช้สะพานพระรามเก้า
ทศมราชัน
ข้ามไปทางฝั่ง
ใครไม่เคยเห็นดูได้เลยครับ
ธนบุรีนะครับ ช่วงนี้ท่านจะสังเกตเห็นด้านซ้ายขวาก็จะเป็นทางเชื่อมของสะพานใหม่คือสะพานทศมราชันที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ เป็นสะพานคู่ขนานกับสะพานพระรามเก้าเก่า ดูสวยงามอลังการ มีองค์นคราช
เป็นสะพานที่ดูอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ
แต่ละต้น เป็นสองคู่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา
ดูมีองค์พระนาค
และก็ มีทั้งหมดสี่ต้น
นาคา เป็นคู่ๆนะครับแต่ละต้น
รวมแล้วมีองค์นคราชทั้งหมด แปด องค์นะครับ ดูแล้วสวยงามอลังการสวยมากๆเลยนะครับ ยิ่งช่วงกลางคืนช่วงเย็นๆก็จะมีการเปิดไฟที่ประดับนะครับ แสงไฟจะสะท้อนเห็นสะพานทศมราชันสวยงามมากนะครับ ยิ่งถ้าได้มองจากสวนสาธารณะ
ทศมราชัน
ที่อยู่ใต้ถนนพระรามเก้าในช่วงกลางคืน หรือล่องเรือ นำเที่ยวเรือสำราญ จาก แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเห็น สะพานทศมราชัน อย่างอลังการสวยงามประดับด้วยไฟแสงสีต่างๆสวยจริงๆครับสวยมากเลยนะครับ สะพานนี้ก็จะเป็นจุดเด่นจุดอันซีนสวยงามแห่งหนึ่ง ของกรุงเทพ ในปัจจุบัน และ ในอนาคตนะครับ ส่วนสะพานซ้ายขวาข้างบนนี้ก็จะเป็นสะพานที่ไปลงด่านสุขสวัสดิ์นะครับ ทั้งขาขึ้นและขาออกนะครับ ช่วงนี้เรา จะเห็นการก่อสร้าง ถนน ทางด่วน คร่อมทางด่วนอีกทีหนึ่ง เป็นรูปตัวยูนะครับคว่ำ ยาวจนถึง ด่านดาวคะนองและต่อเชื่อมกับ ถนนพระรามสองที่ ต่างระดับ ดาวคะนอง ของ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ
ประมาณแปดสิบโล
ชมต่อกันยาวๆเลยนะครับ
ใช่ ถ้าบวกถ้าบวกจากนี้ด้วยนะก็เป็นร้อยโลอ่ะ
ใช่ครับ แต่มันก็สะดวกนะ รถบ้านเรามันเยอะ
คือใครจะขึ้นขึ้นเลยใครจะลงลง
อ่าถ้าใครใครจะไปเพชรบุรีก็ลอยไปเลยไม่ต้องอ่า
ใช่ ไม่ไม่ไม่ต้องลงข้างล่างใครอยากดูชมเมืองก็ลงข้างล่างไป
อ่าครับไม่ต้องอยู่ข้างล่าง ถ้าใครอยากชมเมืองก็อยู่ข้างล่างไป
ใช่ไหม
อ่ามันก็มีตัวเลือก
ครับ
คนก็ใช้เยอะบ้านเราอ่ะคน
มันเยอะอยู่แล้วแหละ
คนซื้อเวลาเยอะ
ใช่
คนไทยชอบสะดวกแล้วเสียเงินไม่เท่าไหร่อะขอให้ไปได้สะดวกครับ
ใช่
ข้างบนก็จะเป็นด่านขึ้นลง ใกล้กับ
มีกำไรทำตรงเนี้ย
ซอยพุทธบูชานะครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีการ
คอขวดตรงนี้จะลงไปจะเป็นคอ
สร้างถนน ทางด่วนยกระดับ มีทั้งหมดสี่สัญญาเริ่มจาก ต่างระดับบางโคล่ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามถนน สุขสวัสดิ์ ต่อไปถึงดาวคะนองแล้วก็ถึง แยกเชื่อมต่อถนนพระรามสอง เป็นสัญญาที่สี่ที่สามตามลำดับ และก็ต่อด้วยสัญญา ที่สอง สิ้นสุดตรงหน้าเซ็นทรัล บางขุนเทียน และก็เป็นสัญญาที่หนึ่ง ที่เชื่อม ถนนต่างระดับบางขุนเทียน ที่แยกไปทางพระประแดง หรือวนขวาไปทางบางแคนะครับ สัญญาที่หนึ่งเป็นสัญญาที่สำคัญมากที่สุด ของถนน ทางด่วนพิเศษแห่งประเทศไทยเพราะ เป็นทางด่วนที่วิ่ง ไปเชื่อม ต่อกับ สายมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง บางขุนเทียน เอกชัยเอกชัยบ้านแพ้วนะครับ
อันนี้ก็คือทาง ที่มา connection กับ ทางมอเตอร์เวย์นะฮะ อันนี้ก็เป็น มอเตอร์เวย์ละ อ่าตอนนี้ก็วิ่งสบายละ
พอวิ่งเลย แยกต่างระดับบางขุนเทียนก็จะเห็น ทางขึ้นลงจากทางด่วนนะครับ ท่านจะเห็นช่วงนี้นะครับ เลนขวาสุดที่ติดกับ เสามอเตอร์เวย์ก็ตอนนี้เขาปูเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จจากจุดนี้จนถึง ทาง ถนนเอกชัย ตรงด่าน มหาชัยหนึ่งนะครับ ช่วงเดือนนี้ถนนมอเตอร์เวย์ข้างบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่การประดับไฟแสงสว่างเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปและขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย สวัสดีครับ